เฮ้ยหมอกมาอีกแล้ว น้องเฟรม โอ๊ย มันเป็นหมอกแบบ หมอกหลอนๆไว้ ไปแล้วไปแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเอาแมวขึ้นไปด้วยจังเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ไปแล้วนะ <laughs> ไปแล้วเจอกันใช่พี่ตั้งไว้
อุ้ย
50% นี่หว่าลืม
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ใจเย็นพี่ ไปดู
มันบิน
มันยังอยู่ข้างบนใช่ปะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเล็งกูเนี่ย เอามันหายไปแล้ว
โอ้ย
เอามันขึ้นไปข้างบนเหรอ เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันไม่เห็นเราเฮ้ยไม่ใช่ข้างล่างแล้ว
แกไม่รอดแน่
ไม่เห็นโอมจงไม่เห็นจงไม่เห็นข้าเฮ้ยไม่เห็นว่าเชื่อเฮ้ยเราต้องแก้มันยังไงวะเนี่ยมันตามไม่หยุดเลยเนี่ยเล่นไม่ได้ เดี๋ยวเราขุดร่องไว้พอให้เราวิ่งหนีได้ง่ายๆดีกว่าเนาะ โอเค ทำไมไฟฉายมันกระพริบทีจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย